สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะพามาดูรถ คลุกหน้าดินผสมปุ๋ยที่หน้าดินหรือว่าเป็นเกลี่ยหน้าดินให้เรียบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้ารุ่น ที จี เจ็ดห้าศูนย์ มีสี่เกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด เจ็ดจุดห้า แรง นี่เป็นสภาพรอบคันนะคะ นี่ก็จะเป็น ชุดใบปรับหน้าดินด้านล่างนี้นะคะ ชุดด้านท้ายนะคะ สามารถถอดใส่โรตารี่หรือว่าใส่หัวหมูได้ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวรถกัน ตัวนี้เหมาะสำหรับปรับหน้าดินที่ดินมีความละเอียดอยู่แล้วเนาะ หรือว่าโรยปุ๋ยแล้วก็ ผสมปุ๋ยให้มันแบบ เข้ากับดินข้างล่างอะนะคะ ตัวนี้จะรอบเร็วนิดนึงนะคะ สามารถเร่งเครื่องได้ปรับเร็วช้าได้เนาะในการปั่น ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ